สโนว์ตก หิมะตก มันมันตก มาเวียกกลางคืน บ่หนาวปานใด แต่ว่ามันลม งามงาม ขาวทั่วทีปเบิด Snow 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 บ่อนเฮ็ดเวียก ใหญ่โตมโหฬาร อลังการ เห็นบ่ หิมะตก ตกแฮงอีหลี เลิกเวียกสโนว์ตก ข้อยนึกว่าจะกวาดเลยได้นะสโนว์
บ่เขาเป็นสวนเนาะ
มีไม้กวาดอยู่ว่าแหละ อ่าสโนว์ตก หิมะตกครั้งแรกของปี ของปีนี้ ตกเมื่อคืนนี้ งาม คืออยู่ในโลกนิยายนี่แหละ งามหลาย มื้อนี้บ่หนาวปานใด บ่หนาวปานใดมื้อนี้ ออกมานอกหน้าบ้านหน้าเรือน งาม รถคันแดงนี่รถของเรานี่แหละ เอ้ยคือน้ำแข็งบดนี่แหละ เขาก็หนาว บ่หนาวปานใดแต่สิไปตลาด